รายงานรอบทิศ เกาะติดสถานการณ์ ข่าวสารคุณภาพที่ พี พี News
สวัสดีค่ะ ถึงเวลาของการนำเสนอข่าวประจำวันนะคะ จากสำนักข่าวเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์โดยทีมข่าว พี พี News แล้วนะคะ เราไปติดตามข่าวแรกของวันนี้ค่ะ อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้เดินทางเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารเรียน โรงเรียนตชดบ้านโป่งลึกที่อำเภอแก่งกระจานค่ะ เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีของวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมา ที่ตั้งบ้านโป่งลึกหมู่ที่สอง ตำบลห้วยแม่เพรียง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี นายสมชายชาญณรงค์ อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ ได้เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารเรียน โรงเรียนตชดบ้านโป่งลึก อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรีเนื่องด้วยกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้จัดทำโครงการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสมหามงคล ทรงมีพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยได้เรียนเชิญสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร กลุ่มอาชีพ ร่วมสร้างอาคารเรียนให้กับโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร น้อมเกล้าถวายอาคารเรียนเฉลิมพระเกียรติในโอกาสดังกล่าว ซึ่งได้กำหนดที่จะร่วมกันสร้างอาคารเรียนถวายเป็นพระราชกุศลทั่วทั้งประเทศจำนวน สิบ หลัง ขบวนการสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร กลุ่มอาชีพในจังหวัดเพชรบุรี มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีต่อขบวนการสหกรณ์ตลอดมา จึงหารือร่วมกันเพื่อกำหนดแนวทาง ที่จะร่วมเฉลิมพระเกียรติ ตามที่กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ให้แนวคิดและวิชาการไว้ ซึ่งเห็นว่าอาคารเรียนของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านโป่งลึก ตำบลห้วยแม่เพรียง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งใช้ในการเรียนการสอนอยู่ในปัจจุบันเป็นอาคารชั้นเดียว ก่อสร้างมาประมาณ แปด ปี อยู่ในสภาพทรุดโทรม โรงเรียนมีความต้องการที่จะได้อาคารเรียนเพิ่มอีกหนึ่งหลัง กระบวนการสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร กลุ่มอาชีพในจังหวัดเพชรบุรี จึงได้มีการหารือกับสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรี อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสี่ และกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ หนึ่งสี่สี่ มีความเห็นตรงกันนะคะว่าจะร่วมมือกันสร้างอาคารเรียนให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านโป่งลึกจำนวนหนึ่งหลัง ขนาด เก้าคูณสามสิบหก ตารางเมตร สี่ ห้องเรียน มูลค่า สี่ ล้านบาท โดยใช้แบบแปลนของกรมส่งเสริมสหกรณ์สำหรับประวัติโรงเรียนที่ตั้งบ้านโป่งลึกหมู่ที่สอง ตำบลห้วยแม่เพรียง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นายนิรันดร์พงเทพ ผู้ใหญ่บ้านบ้านโป่งลึกหมู่ที่ เจ็ด ตำบลสองพี่น้อง กิ่งอำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ได้ยื่นหนังสือถึงกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสี่ เพื่อดำเนินการจัดตั้งโรงเรียน เพราะหมู่บ้านห่างไกลจากความเจริญ การคมนาคมไม่สะดวก มีประชาชนอาศัยอยู่จำนวน แปดสิบ หลังคาเรือน ประชากร สามร้อย คน แต่ไม่สามารถจัดตั้งได้ เนื่องจากขัดกับระเบียบนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ต่อมาเมื่อเดือนพฤศจิกายน ปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งเป็นปีเดียวกันนั้น กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ หนึ่งสี่สี่ กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสี่ ได้ตั้งฐานปฏิบัติการที่บ้านโป่งลึก ได้มีการประสานกับการศึกษานอกโรงเรียน เพื่อให้เข้ามาดำเนินการให้การศึกษากับประชาชน โดยดำเนินการจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมการศึกษาบ้านโป่งลึก เพื่อแก้ไขปัญหาเยาวชนไม่รู้หนังสือ และเพื่อความมั่นคงตามแนวชายแดนต่อมาเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสี่ ก็ได้ส่งครูจำนวนหนึ่งคน ร่วมกับลูกจ้างอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานหนึ่งคน เปิดทำการสอนเด็กก่อนวัยเรียนบ้านโป่งลึก บางกลอย ราษฎรได้จัดสรรที่ดินสาธารณประโยชน์จำนวน ยี่สิบห้า ไร่ เพื่อสร้างอาคารชั่วคราวจำนวนสองหลัง จากนั้นในวันที่ สิบหก สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จส่งเยี่ยมศูนย์การศึกษาบ้านโป่งลึกบางกลอยเป็นครั้งแรก จากนั้นในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อศูนย์จากศูนย์ส่งเสริมการศึกษาบ้านโป่งลึกบางกลอย เป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านโป่งลึกสาขา โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนเรศวรบ้านห้วยโศก ตามนโยบายของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน และเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ก็ได้ส่งเสด็จเยี่ยมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านโป่งลึกเป็นครั้งที่สามค่ะ
รับมอบของท่านอธิบดีและก็ท่านผู้แทน